สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ของการเรียนใน รายวิชานี้แล้วนะคะ เรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องของพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะลูก เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบปลายภาคแล้วนะคะ อย่าลืมทำงานที่คุณครูมอบหมายไว้ให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะคะ อ่า ทีนี้มาดูเนื้อหาในชั่วโมงสุดท้ายกันนะคะว่า เป็นเรื่องอะไรนะคะสำหรับชั่วโมงสุดท้ายนะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของพลเมืองที่ดีนะคะ อ่า ส่วนวัตถุประสงค์ของบทเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ข้อแรกเลยนักเรียนจะต้องบอกความหมายของคำว่าพลเมืองได้นะคะ ข้อที่สองบอกความหมายของการเป็นพลเมืองที่ดีได้ ข้อที่สามยกตัวอย่างการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีได้นะคะ และข้อที่สี่บอกผลเสียที่เกิดจากการไม่ปฏิบัติตนตามหน้าที่ของพลเมืองที่ดีได้ค่ะ คำว่าพลเมืองดีคืออะไรนะคะ พลเมืองดีก็คือ ผู้ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องทำและควรทำได้อย่างครบถ้วนนะคะ สอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรม ประเพณีที่กำหนดไว้นะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะคะ ถือได้ว่าพลเมืองเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของสังคมเลยนะคะทุกสังคมเนี่ยต่างต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ อันนี้คือคำจำกัดความของคำว่าพลเมืองที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ประเทศชาติของเราเนี่ยค่ะจะก้าวหน้าได้นะคะ ก็อยู่ที่พลเมืองในประเทศนะคะ จะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง หากเราทุกคนทำตามหน้าที่ของตนเองนะคะ บ้านเมืองก็จะเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน แล้วก็บ้านเมืองเราก็จะน่าอยู่นะคะ ไม่มีผู้คนที่คอยทะเลาะเบาะแว้งกันหรือแข่งแย่งชิงดีกันนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าพลเมืองดีเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของพลเมืองดีกันบ้างนะคะ ลักษณะของพลเมืองดีอย่างแรกเลยนะคะอ่า เคารพกฎหมายและกติกาของสังคมค่ะ ข้อที่สอง มีเหตุผลรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ข้อที่สาม เคารพสิทธิและเสรีภาพนะคะ ของตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ประเทศชาติและสังคมนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองการปกครองนะคะ มีส่วนร่วมในการปกป้องกันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม การเมืองการปกครองและสิ่งแวดล้อมนะคะ สุดท้ายจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ เป็นหลักในการดำเนินชีวิต อันนี้คือลักษณะในภาพรวมนะคะ ของพลเมืองดีอ่าเมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่าพลเมืองดีมีลักษณะอย่างไรนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยนักเรียนทุกคนที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเยาวชนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเยาวชนหรือสมาชิกคนหนึ่งของของประเทศนะคะ เรามีวิธีการปฏิบัติตนเนี่ยตามสถานภาพและก็บทบาทอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ในฐานะเยาวชนที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ในฐานะเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว เราจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีได้อย่างไร อย่างเช่นอ่าเคารพเชื่อฟังบิดามารดา ช่วยเหลือบิดามารดาในทุกโอกาสที่ทำได้ อย่างเช่นช่วยงานบ้าน ดูแลท่านยามเจ็บป่วย ช่วยท่านทำงานในสวนอะไรอย่างนี้นะคะอ่าใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย มีความรักใคร่ปองดองกันในหมู่พี่น้อง ไม่ทะเลาะกันนะคะ และที่สำคัญคือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ อันนี้เป็นแนวทางการปฏิบัติตนสำหรับสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ต่อไปครอบครัวคือสถาบันแรกใช่ไหมคะ ต่อมาคืออะไรลูกคิดว่าอ่าก็คือเยาวชนกับการปฏิบัติตนนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนอ่าเมื่อเรามาโรงเรียนเราจะเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนได้อย่างไรล่ะ ก็อย่างเช่นการที่เราเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ กตัญญูรู้คุณครูอาจารย์ เช่นประพฤติตนเรียบร้อยไม่เกเรกันอย่างนี้นะคะ รักใคร่ปลองดองในหมู่เพื่อนนักเรียนนะคะ ส่งเสริมเพื่อนในทางที่ถูกที่ควร ไม่ชวนให้เพื่อนกระทำความผิด อ่า อันนี้เป็นลักษณะการปฏิบัติตนของ ของอะไรคะ ของเยาวชนนะคะ ในฐานะสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ต่อมานะคะ มาดูว่า ในฐานะเยาวชนเนี่ย เราจะเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนได้อย่างไรล่ะ อ่า อย่างเช่น รักษาสุขลักษณะของชุมชน คำว่าสุขลักษณะก็อย่างเช่น ทิ้งขยะให้เป็นที่ช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ไม่ขีดเขียนทำลายโบราณวัตถุในชุมชน กำแพงวัดเอ่ย กำแพงโรงเรียนเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ควรจะไปขีดเขียนนะคะ ต่อไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของชุมชน อย่างเช่น ถ้าถึงเทศกาลสำคัญ อ่า บางชุมชนก็จะมีการชักชวนคนในชุมชนใช่ไหมคะ ไปทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเก็บขยะในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถ้าเราเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนคนหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเมื่อถึงชุมชนแล้วก็จะต้อง เป็นเรื่องของเยาวชนนะคะ กับการเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติ ในฐานะเยาวชนจะเป็นสมาชิกที่ดีของประเทศชาติได้อย่างไรล่ะ ก็อย่างเช่นการเข้ารับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ รัฐบาลได้มีการประกาศให้เด็กไทยทุกคนรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง ปี หมายความว่าจะต้องเรียน สิบสอง ปีนะคะ ไม่ใช่ถึงอายุ สิบสอง ปีนะคะ อ่า เราจะต้องเข้าเรียน ทั้งหมด สิบสอง ปีด้วยกันนะคะ ก็คือจบมสามนั่นเองนะคะ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย เช่น การข้ามถนนก็ควรข้ามตรงทางม้าลายหรือสะพานลอยประมาณนี้นะคะ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เยาวชนที่ดีควรไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย อย่างเช่นแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ อ่า ไม่แต่งกายวับวับแวมแวม เช่น ใส่สายเดี่ยวไปวัดอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะ อ่า ต่อไปประกอบอาชีพที่สุจริตด้วยความขยันหมั่นเพียรนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของเยาวชนที่ดีในฐานะสมาชิกของประเทศนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ พอจะรู้แนวทางการปฏิบัติตนแล้วใช่ไหม วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับพลเมืองที่ดีมาให้นักเรียนฟังกันด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เขาก็เป็น ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะบอกลักษณะที่พลเมืองดีเขาทำนะคะ ถ้าเกิดไม่ทำจะส่งผลอย่างไร อ่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ
เฮิงเอ้ยมาบุกตลาดจะเหมาขนมถึงกับควักยาดมน้ำเหม็นขยะกองใหญ่ไอ้เอ่งก็มาคุยข้าวกล่องเน่าปาร์ตี้มิกกี้เมาส์ปีเตอร์ก็ร่วมตายเฮ้ยเอาไอ้นั่น แหมชูขยะเห็นแล้วมันน่าจะตีมือให้ตาย
ให้ตายตีให้ตายโอ้ย ที่จอดรถประเทศนี้ก็ยิ่งหายากจะจอดขวางทำสากกักที่ทำไมจิตรกรรมฝาผนัง ทำอะไร คิดว่าสวยเหรอ
อาร์ตอะ
อะไรนะ
ศิลปะเข้าใจปะ
หุยอวดชาวโลกเราไม่ได้โกหก Amazing ไหม
จะข้ามทางมาลายแต่ต้องรอถนนว่างแต่ต้องคอยระวัง เฮ้อกว่าจะข้ามได้ เสียงคุยกันแซดฟังไม่ได้สับต่อคิวสิครับ จะได้คุยเข้าใจ นี่มันต้องเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้สังคมจะดีต้องมีเรียงแถวถ้าสองแถวไปส่งปากซอยได้เลย
โอ้มันคนละอย่างไงครับคุณ
จอดด้วยครับจอดด้วยครับจอดครับ
สวัสดีค่ะ
และแม่หนูคนนี้แก้มแดงไม่ใช่ย่อย
อ๋อไปเรียนแต่งหน้ามาค่ะ
ไหนมาคุยกันหน่อยน้องไม่ต้องอาย
ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรจ๊ะ
ยี่ห้อนี้เลยค่ะ
โอ้โห ไปโรงพักกันเถอะไป
สังคมเป็นของผมเป็นของพี่ของคนนู้นและของคนนี้และของผู้หญิงและของผู้ชาย
พื้นที่ส่วนรวมเราอยู่ด้วยกันพื้นที่ส่วนรวมเราอยู่ด้วยกัน
เพียงแค่แบ่งปันและใส่ใจ เอชาเอชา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 หน่อยแม่
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การเป็นพลเมืองที่ดีว่าเราจะต้องทำตนอย่างไรทำตัวอย่างไรนะคะ ถ้าไม่ทำแล้วจะส่งผลอย่างไรอ่าอย่างเช่น การทิ้งขยะก็ควรทิ้งให้เป็นที่ทิ้งให้ลงถังใช่ไหมคะ ถ้า ต่างคนต่างทิ้งไม่ช่วยกันดูแลรักษาก็จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยสกปรกส่งกลิ่นเหม็นเห็นไหมคะ แต่ถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ยเป็นไงคะ ที่บริเวณนั้นก็จะไม่สกปรกนะคะ แล้วก็ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วย คิดว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะ ในวันนี้คุณคุณครูก็มีภาระงานนะคะ ให้นักเรียนสองชิ้นด้วยกันนะคะ เนื่องจากว่าชิ้นแรกเนี่ยจริงๆแล้วเด็กๆจะต้องทำในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนะคะ ก็ให้นักเรียนทำในชั่วโมง นี้ด้วยนะคะ ก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็คือให้บอกแนวทางนะคะ การปฏิบัติตน ในการเคารพสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นที่มีต่อประเทศชาตินะคะ อาจจะเขียนมาเป็นข้อๆก็ได้นะคะ แล้วก็บอกผลที่ได้รับนะคะ จากการเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและ ผู้อื่นนะคะ ที่มีต่อประเทศชาติ อ่า ให้เขียนมาเป็นข้อๆนะคะ และอีกหนึ่งชิ้นก็คือให้นักเรียนเขียนเรียงความเรื่องของพลเมืองที่ดีนะคะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ความยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บรรทัดนะคะ อย่าลืมนะคะ การเขียนเรียงความประกอบด้วยกี่ย่อหน้า แต่ละย่อหน้าหมายความว่าอย่างไร เด็กๆต้องเขียนให้ถูก หลักการเขียนเรียงความด้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆน่าจะเรียนกันมาแล้วในรายวิชาภาษาไทยถูกไหมลูก อ่า คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากงานสองชิ้นนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมตั้งใจทำด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยนะ อ่า แล้ว คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ พบกันใหม่ใน ในตอนไหนดี อ่า ไม่แล้วนะคะ ปหก เนี่ย ก็จะเจอกันอีกครั้งในวันที่สอบปลายภาคนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ จัดการงานของตัวเองให้เรียบร้อย ภาระงานที่ได้รับพร้อมส่งนะคะ และใน สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการสอบปลายภาคแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะลูกนะ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ อ่า คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ